GRIP ไม่ได้เป็นแค่ครอบครัวครับ แต่เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คู่ค้าที่ช่วย support แล้วก็ผลักดันให้เราไปได้ไกลมากขึ้นอีกครับ
เราเนี่ยเป็นร้านที่เริ่มโซเชียลมีเดียได้ช้ากว่าคนอื่น แต่ว่าเราเติบโตได้เร็วเพราะว่าได้ partner ที่ดีเข้ามาช่วยสนับสนุนครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์ออโต้แกรมครับ ก็หลายๆคนรู้จักผมในนามวัยรุ่นดูไบเนาะก็เป็นร้านที่แต่งรถอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องบอกว่าทั้งภาคกลางผมเหมาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมหน่องครับจากร้านปอธนพัฒน์ครับ ปัจจุบันจะมี สอง สาขานะครับ สาขารัตนาธิเบศร์และศาลายาครับผม ร้านเนี่ยก็จากรุ่นคุณพ่อเนี่ยจะเปิดมาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ สอง ครับ ก็มาบริหารได้ประมาณ สิบ ปีกว่าแล้วครับ ส่วนมากปัญหาเราจะเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียครับ เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นยุคที่แข่งทางโซเชียลมีเดียเยอะมากครับ
ก่อนที่จะรู้จัก GRIP เนี่ยก็คือหาสินค้ายากมากในการที่จะเอามาขายในร้านของเราเนาะ GRIP เนี่ยเป็นตัวแทนทั้งนันกังโตโยไทยแล้วก็นิโตะซึ่งเป็นยางตัวที่ครอบคลุมกับสไตล์ร้านที่เราตกแต่งมันก็เลยตอบโจทย์แล้วก็หมดปัญหาแล้วก็ไร้กังวลเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ไซส์ยาง
ก็หลังจากได้คุยกับผู้บริหารแล้วก็ทีมขายครับ เราก็ได้เห็นถึงความเชื่อมั่น แล้วก็อนาคตที่ดีครับ เลยเลยเลือกตัดสินใจร่วมทางไปกับ GRIP ครับ
ด้วยภาพลักษณ์ของทาง GRIP เองนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของโตโยนิโตะนันกังเนี่ยเป็นแบรนด์มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วเนาะเรามาถือในมือเนี่ยมันก็ได้ความเชื่อมั่นจากลูกค้าที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคือขายง่ายขึ้น อย่างตอนนี้มี product หนึ่งนั่นคือ Toyo Tires รุ่น เอ ที สาม เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใคร พอมาอยู่ในรถที่เราตกแต่งอย่างในเอเวอเรสต์ในเจคู่เนาะถ้าคนติดตามจะรู้ดีว่า Toyo Tires เนี่ยเป็นยางอีกหนึ่งรุ่นเลยที่จะอยู่ในรถที่ร้านออโต้แกรมเนี่ยเกือบทุกคันเลยมันสวยและโดดเด่นเรื่องแก้มขาว
เป็นเรื่องยอดขายครับ เพราะว่าตั้งแต่เราทำกับ GRIP มาเนี่ยเราก็มียอดขายที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผม
เรื่องของการดูแลหลังการขายแล้วก็การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขามีการทดสอบจริงๆนะฮะแล้วก็ test จริงๆ
เราจะมา test รถคันนี้นะฮะเนี่ยยาง ซี ทู เอส
เรียนเชิญอย่างเราเป็นเหมือน end user คนหนึ่งอ่ะต้องไป test แทนลูกค้าลุยได้เลยจัดได้เลย test ได้เต็มที่เนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าน่าสนใจและประทับใจตรงนี้เลยครับ
เป็นเรื่องโซเชียลมีเดียครับ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นร้านที่เริ่มโซเชียลมีเดียได้ช้ากว่าคนอื่น แต่ว่าเราเติบโตได้เร็วเพราะว่าได้ partner ที่ดีเข้ามาช่วยสนับสนุนครับ
ตอนนี้ร้านออโตแกรมเองอ่ะก็คือจะเน้นไปทางโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือการทดสอบรถจริงๆเนาะให้ทิศทางของร้านเนี่ยไปคู่กับทาง GRIP ก็คือสนับสนุนและ support เรื่องของ product สินค้า ลุยเรื่องของการ test ต่างๆ แล้วก็บวกกับการบุกในตลาดโซเชียลนะครับ ผมเองก็เกิดมาจากที่เป็นอู่ที่บ้านจนมาถึงจุดนี้นะฮะหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่ได้เก่งได้ได้คนเดียวครับ เราจะต้องมี partner ที่ดีด้วย แล้วก็มีสินค้าที่มันครอบคลุมนะฮะแล้วก็เป็น product ที่อยู่ในตลาดแล้วเราสามารถขายได้และมีกำไรนะฮะหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนจะก้าวไปข้างหน้าและจะไปได้ไกลขึ้น จะต้องมี partner ที่ดีนะครับ GRIP ไม่ได้เป็นแค่ครอบครัวครับแต่เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คู่ค้าที่ช่วย support แล้วก็ผลักดันให้เราไปได้ไกลมากขึ้นอีกครับ ผมแนะนำว่าลองเข้ามาเป็นครอบครัว GRIP ด้วยกับเราครับ
กริปที่เดียวจบเรื่องยางครับ มีอะไรเกี่ยวกับยางหรือรถสอบถามเราได้เลยครับผม